สวัสดีค่ะบักเสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะลูกค้าค่ะเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อสเวตเตอร์มี hood ผู้ชายนะคะ เป็นงานญี่ปุ่นล็อต ดี เอ นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หนึ่งหมื่น บาทค่ะลูกค้าค่ะน้ำหนักร้อยกิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ชิ้นนะคะ ตกต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆจ้ะลูกค้าจ๋าห้าสิบห้า บาทนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
อ่าวันนี้เราไม่รีบวันนี้เราไม่รีบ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 
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรานั่งแล้วสองชั่วโมงเราค่อยไป
ไม่รีบขอเจ็ดพัน
สิบค่ะ
โอ้ยจะเปลี่ยนใจกับอะไรเลยตอนแรกว่าจะเอาสิบเจ็ดท่านตอนนี้กี่ท่านแล้วคะ
โอ้ ย <laughs>
สิบสาม
โอ้
อ่า
ค่ะ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นสเวตเตอร์มี hood ผู้ชายค่ะลูกค้าจ๋าลูกค้าบางท่านคือสงสัย
ค่ะ
hood คืออะไรนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
hood คือหมวกนี่นะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
hood แบบนี้นะคะลูกค้าจ๋ามีหมวกใส่มานะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
มีทั้งสวมหัวทั้งผ่านหน้าคะนะคะในหนึ่งกระสอบนะคะ
ใช่ ค่ะแต่ว่าเน้นเป็นหมวกล้วน
อ่ะ
อ่าลูกค้าถามมาอีกรอบว่าสเวตเตอร์คืออย่าง
อ่ะ อ่ะ Uniqlo ค่ะ
อ่ะเป็นเนื้อแบบผ้าแบบนี้ลูกค้าจ๋าเป็นเนื้อผ้าสเวตเตอร์แต่เน้นย้ำเป็นหมวกล้วนหมวกทุกตัวลูกค้าจ๋าหมวกทุกตัวนะคะโอ้ก็สวยแท้
สวยเลย
แต่ว่าอาจจะมีค้าผู้หญิงมาบ้างนะ
ใช่ค่ะ
เล็กๆน้อยๆนะคะอาจจะมีผู้หญิงมาบ้างนะคะ
เรื่องไซส์ไม่ต้องห่วงค่ะลูกค้าจ๋าค้าคะมาเลย L เอ้ยอหย่างคือเริ่มที่ L
เยอะไปเยอะไป
S M L
ไม่ใช่
ทำไม
คนที่ไลฟ์ตอนนี้ L
ทำไมหนูเริ่มที่ L คือเมื่อกี้อ่ะลูกค้าจ๋าค้ามาเลยนะคะ
อู้
S M L นะอาจมี
ค่ะ
เอ็กซ์ แอล คะมาด้วยนะคะลูกค้าจ๋าหลากหลายไซส์หลากหลายสีนะคะลูกค้าจ๋าค้าคะมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าสวัสดีลูกค้าทุกท่านก็ไม่รู้สินะก็สวย
เอาคือสวยแท้ แก็บ
ก็สวยสวยอะไรก็สวยสวยสวยโอ้ยโอ้ยเหนื่อย
แก็บนะคะอันนั้นแก็บนะ จี ยู ค่ะลูกค้าจ๋า
อ่าสีส้มลูกค้าจ๋า พระโทนสีแต่ว่ากระสอบนี้อาจจะมีผู้หญิงเข้ามาบ้าง
ใช่ค่ะ
กูก็หญิงก็ดีนะ
อ่ะ
หรือว่าจะเปลี่ยนใจมีทั้งหญิงและชายดี
อ่ะได้หมด
ได้หมดนะคะลูกค้าจ๋า
ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะลูกค้าจะอาสวยๆเลยค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องสีสันมีมาค่ะ
ค่ะ ค่ะยูนิโคค่ะ
สังเกตจากสีในกองค่ะลูกค้าจ๋าสีเขียวสีชมพูสีแดงค่ะลูกค้าจ๋ามีมาหมดอยากดูสีนั้นจังเลยนะไม่ได้นะ
ยังไงคะ ยังไงคะ
อยากดูสีข้างล่างพี่เอางัดให้หน่อย
อ่าน้ำค่ะ โอ้ใจเย็นๆแก๊ปมีมาค่ะลูกค้าจ๋ายูนิโคมีมาลูกค้าจ๋าเดือนนี้เดือนแปดแล้วเด้อเดือนแปดแล้วจะสิ้นเดือนแปดแล้วจะไปเดือนเก้าแล้ว
อ่ะมีมา เหมือนเมา เหมือนคนเมาเหมือน
เมาเอ็มร้อย เมาเอ็มร้อยอ่ะลูกค้าจ๋า ก็ถือโทรศัพท์หัวหลอกดิยุดอะไรได้มาดิ
โอ้ย
อ่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้เดือนแปดแล้ว เดือนหน้าเดือนเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองลูกค้าจ๋าปลายฝนต้นหนาวเริ่มแล้วนะ
ไนกี้ค่ะใช่ค่ะ
น้ำค่ะเริ่มแล้วนะลูกค้าจ๋าสักนิดรอซื้อเก็บซื้อตุนนิดหนึ่งลูกค้าจ๋าเพราะช่วงนี้น้ำ
อ่ะ
หมวดนี้ต้องซื้อเก็บซื้อตุนลูกค้าจ๋าใกล้ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วแต่บอกเลยนะคะหมวดนี้ไม่จำเป็นต้องรอหนาวนะลูกค้าจ๋าเอาไปนะคะขายรอก่อนได้นะคะลูกค้าจ๋าใส่กันลมกันแดดได้ถ้าอยู่นี่คือค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ น้ำอันที่เป็นแรดนะคะนะ
อะไรอ <laughs> หย่างเนาะวันนั้นน่ะ
อันที่เป็นแรดน่ะ
อหย่างเนาะ
แบรนด์ของอะไรนะ
อะไรนะ
ขอประชันได้ไหมอ่ะมีประชันไหมคะเอาเหลืองกับแดงมาประชันกันเลย
เฮ้ย เมกกี้ได้เปล่า
เอาเหลืองกับแดงได้ไหมอ่ะเอาเอาสามตัวประชัน
เอาเมกกี้ได้เปล่าอ่ะ อ่ะได้
อ่ะลูกค้าจ๋าให้ด่วนให้เร็วให้ไวกระสอบนี้ในราคาหมื่นถ้วนลูกค้าจ๋าหมื่นถ้วนต้นทุนห้าสิบห้าบาทป้า
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าซักไหมคะ
ไม่ต้องซักค่ะลูกค้าจ๋าไม่ต้องรีดค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะคะคัดแยกทำราคาได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าตัวไหนไม่เปื้อนไม่ดำลูกค้าขึ้นราวแขวนขายได้เลยนะคะ
รีดไหมคะ ค่ะ ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าให้ด่วนให้เร็วให้ไวแต่ว่าบางตัวอาจจะมีเอาไปทำความสะอาดบ้าง
อ่าใช่ค่ะ
เสียหายบ้างเปื้อนดำบ้างซิปแตกบ้างกระดุมแตกบ้าง
อันนี้น่าจะใส่ได้
อาจจะมีบ้างนะคะลูกค้าค่ะ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่ค่ะขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะลูก่ค้าจ๋า
ใช ค่ะแต่ว่าแบรนด์หลายหลายเด้อลูกค้า
อ่ะ
วิน้ำเลยลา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 ย
เดี๋ยว <laughs> เหมือนไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ร้องเพลงไปเรื่อยนะพี่เอ๋ค่ะอ่ะแนะนำแนะนำค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นสเวตเตอร์มีฮูดนะคะลูกค้าจ๋าอาจจะมีหญิงปนมาบ้างเล็กน้อยแต่เน้นเป็นชายค่ะค้าทรงค้าไซส์มาเลยค่ะลูกค้าจ๋าเรื่อ่งแบรนด์เดี๋ยวลูกค้าไปดูอีกทีหนึ่งอาจจะมีแบรนด์ทั้งที่เรารู้จักและไม่รู้จักห่ลักๆเลยที่รู้จักค่ะลูกค้าจ๋า
นะ อ่ะ ค่ะ ใช ค่ะ ใช ค่ะ
Uniqlo มีมานะคะ
อ่าแต่ว่า Uniqlo สไตล์แบบนี้เยอะมากไม่น่าเชื่อลูกค้าจ๋าแบรนด์ของ
อ่ะ
Uniqlo ต้นทุนห้าสิบห้าบาทบางตัวลูกค้าสามารถเอาไป up ทำราคาได้เลยนะน้ำพี่ว่าไลฟ์สดขายได้สบายนะ
อ่ะได้เลย
น้ำพี่ว่าตลาดนัดได้นะน้ำพี่ว่าหน้าห้างได้นะน้ำพี่ว่าในห้างได้นะน้ำพี่ว่าตลาดสดได้นะ
อ่ะได้เลย อ่ะได้ อ่ะได้ค่ะ อันนั้นได้ทุกที่เลยค่ะพี่
อ่าลูกค้าจ๋าง่ายๆขายได้ทุกที่ Uniqlo
ใช่ค่ะลูกค้าจะขายได้ทุกที่นะคะยิ่งเป็นกลุ่มนักลงนักเรียนเนาะยิ่งขายดีเลยค่ะลูกค้าจ๋าพี่แอลคะเก็บ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ อะไรนะคะ
เก็บ
อีกรอบ
เก็บนะคะลูกค้าจ๋ามีมา
อ่า ถูกต้องค่ะแกบ
เก็บนะคะอุ้ยเมื่อกี้ของพี่แอลสีส้มนี้สีดำอ่ะสวยเหมือนกันค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะ ใช่ค่ะจะใส่ตัวไหนๆก็สวยเน้นย้ำลูกค้าอีกรอบลูกค้าจ๋าอาจจะมีผู้หญิงเข้ามาบ้างนะ
เลิศ ซาร่าค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นมีฮูดพี่ว่าไม่จำเป็นนะ
อ่ะใช่
สีซ้ายก็ได้สียิ่งก็ได้ใช้น้ำกันได้เน้นเป็นที่มีหมวกลูกค้าจ๋าหมวกทุกตัวนะผ่าบ้างไม่ผ่าบ้างไม่ได้การันตีเรื่องแบรนด์ว่ากี่ตัวไม่ได้การันตีว่าผ่ากี่ตัวไม่ผ่ากี่ตัวเราการันตีเรื่องมีฮูดลูกค้าจ๋าการันตีเน้นนี้มีหมวก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น้ำน้ำ
I love เอ็นวาย ลูกค้าจ๋าเอาพี่เอาใส่เป็นเดทได้เลย
น้ำ อุ้ยน่าโอ้ยอุ้ย
พี่เอาใส่เป็นเดทได้เลย
ตอนแรกดูดูดี น้ำค่ะ น้ำค่ะลูกค้าจ๋าตอนนี้นะอ่ากรมอุตุสมุทรสาครนะลูกค้าค่ะ
อ่ะ พุทธอะ
อากาศข้างนอกร้อนนี่หมายถึงว่าน้ำเอาเป็นมีหมวกแบบนี้ก็ได้นะ
อ่ะได้
ว่านะว่าน้ำอะ
กันกันแดดกันแดด
ลูกค้าจ๋าสไตล์มีหมวกหมวกทุกตัวนะ เลือกไซส์เราค่ะอุ้ยน่ารักอะ
ใครบอก
ไปต่อค่ะ
อ่าแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าใส่แล้วน่ารักแบบพี่แอลแน่นอนนะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าไม่ซื้อเลยบอกน่ารักแบบพี่แอล
อ่าน้ำไม่เอานะเอาแว่
โอ้ อ่ะลูกค้าจ๋า
นน้ำแว่นขอลองหน่อย
ขอบอุ้ยแวนสวยอ่ะ
ขอลองไม่อยากถอดน่ะ
ไม่
รักพี่เสียดายน้องรักน้องก็เสียดายพี่
ใส่ซ้ำไปเลยค่ะพี่แอลค่ะ
ลูกค้าจ๋าทางที่ดีเอาทั้งพี่เอาทั้งน้อง
ไม่ได้ไม่ได้นะอ่ะเอาดอกแต่ว่าถ้าลูกค้า
ไม่ได้ใช่ไหม
ซี เอฟ กระสอบนี้นะได้ทั้งหมดได้ทั้งพี่ได้ทั้งน้องนะคะลูกค้าจ๋าได้ทุกตัวตามรีวิวแน่นอนค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
ได้ครบจำนวนแน่นอนนะคะน้ำหนักร้อยกิโลราคา หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะจำนวนต้นทุนต่อตัวห้าสิบห้าบาทค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ อ่าสวยมากอะลูกค้าจ๋าแบรนด์หลายหลาย Uniqlo หลายหลายค่ะลูกค้าจ๋า
เอาก็สวยแท้ตัวนี้ไหม
สวยมากอะป้าบลูกค้าจ๋าอันที่เป็นแบรนด์คัดแยกทำราคาออกมาลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะข้อดีของเขานะ
ลูกค้าจ๋าสวยเลย
เสียหายน้อย เปื้อนดำน้อยเกรดเอราคาสุดคุ้ม
ใช่ค่ะ
เอาคืองามแท้
ใช่ค่ะ สวยเลยแวน
ป้า โอ้ นะไม่ให้โอกาสพี่ ลูกค้าจ๋าแดง แดงแดงแดงจะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนแดงแดงยั่วๆลูกค้าจ๋าขายได้ตลอดทั้งปีนะ ไม่จำเป็นต้องหนาวไม่จำเป็นต้องร้อนใส่คุ้มได้เลยจ้า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำอุ้ยพี่แอลตัวนี้สวยอ่ะ
ค่ะ พี่ว่าพี่ใส่ได้ทุกตัวค่ะน้ำค่ะ
สวยอ่ะสวยเลยค่ะลูกค้าจ๋า
วิสวยน้ำลายๆแบบนี้น่ารักอะ
ไหนคะ สวยเลยแนะนำค่ะลูกค้าจ๋าสีทองสีเทาสีแดงสีชมพูสีเขียวสีฟ้า
สวยเลย ค่ะ
มีมาครบทุกสีค่ะลูกค้าจ๋าไม่ต้องห่วงเข้าไปหนึ่งล้านหาสีอะไรก็มีนะคะ
ใช่ ค่ะ อ่า อันค่ะ
จี ยู ค่ะ
อันค่ะ
Under
อ่า อันเดอร์ผ่านค่ะ
เออ Under Armour เราก็มา Nike เราก็มี
อ่า ลูกค้าจ๋า แบรนด์หลายค่ะ แบรนด์หลายไหมไหมลูกค้าจ๋าป้ายห้อยตองแตงตองแตงจีค่ะ
จี ยู ค่ะ
เจค่ะ
จี ยูค่ะ
อ่า ไปต่อค่ะ โอ้ยสวยอะลูกค้าจ๋า
เขาเรียกทำงานกันเป็นทีมนะ
สวยค่ะลูกค้าจ๋าให้ด่วนให้เร็วให้ไว
สวยเลย
ซื้อสองกระสอบนะลูกค้าค่ะได้ส่วนลด
อันนี้ Uniqlo นะคะลูกค้าจ๋า Uniqlo นะคะ
หนึ่งพัน บาท ได้เป็นสมาชิกบัคด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ
คุ้มนะ ถือว่าคุ้มนะ
คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะยิ่งเป็นหมวดนี้ค่ะลูกค้าจ๋านานๆเข้าทีสำหรับใครที่ขายงานแฟชั่นหลากหลายหรือว่าจะขายชุดกันหนาวในช่วงหน้าหนาวนี้นะคะลูกค้าจ๋าสามารถซื้อเก็บซื้อตุนไว้ได้เลยนะคะลูกค้าจ๋าตู้นี้เราไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะ
ค่ะ Uniqlo ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ป้าดแบรนด์หลายอ่ะ
สวยเลยอะไรคะนั่น
ป้าดลูกค้าจ๋า Uniqlo ก็มี จี ยู ก็มีไนกี้ก็มี
เอ้า เสื้อตัวนี้สวย
เอ็กวินก็มี
สีแดง
แวนก็มาลูกค้าจ๋าแบรนด์หลายแห้งสังเกตนะเรายังไม่ผ่านสักตัวเลยนะ
ใช่ค่ะ
อ่าเราจะกล่าวว่าคนถือโทรศัพท์เหนื่อยเปลี่ยนตัว ลูกค้าจ๋าให้ให้เปลี่ยนตัวไปเลยทันที
เราจะรีวิวประมาณสองชั่วโมงค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับกระสอบนี้
ใช่เราไม่ไปนะคะ ลูกค้าจะงามงามแท้สวยอะ
วิ สวย
ป้าเป็นเขาเรียกว่ารูปอะไรคะ เป็นเป็นรูปอะไรคะน้ำ
ไม่แน่ใจว่ารูปอะไรแต่สวยมากลูกค้าจ๋าเป็นอะไรอันนี้เป็นไม้กางเขนนะคะลูกค้าจ๋าอุ้ยสวยอะตัวนี้ไม่อยากไปเลย
สวยเลยอ่ะ ค่ะ ยังไงคะ
เป็นหัวกะโหลกค่ะลูกค้าจ๋าเป็นหัวกะโหลกนะคะตัวนี้สวยมากลูกค้าจ๋าสวยเลย
น้ำพี่ว่าน้ำใส่ได้แล้ว
ตัวไหนคะ
อุ้ยอาดิดา
อุ้ยอาดิดา ส
สอุ้ยลูกค้าจากอาดิดาสน้ำขาพี่เจอเนื้อคู่น้ำมาแล้วอาดิดาสซิปก็ตีตามมา
อ่ะเจอเนื้อคู่ หนูขออนุญาตใส่ได้ไหม
น้ำใส่ได้อาดิดาสตีตามมาเลยนะคะ
อ่ะเอช แอนด์เอ็ม ค่ะ เอช แอนด์เอ็ม ค่ะลูกค้าจ๋า
เสียบดันดัวลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านอุจิไปค่ะสิบอกเนี่ยจักหน่อยกับแบรนด์ลูกค้าจ๋าคัดจังหวะมากเลยแบรนด์นี่แบรนด์ลายแห้งเลยลูกค้าจ๋า จะไปนิดเดียวก็ Uniqlo น้ำจะไปเล็กน้อยก็ Uniqlo ค่ะน้ำ
ใช่ค่ะ
แบรนด์เยอะมากลูกค้าจ๋า
แบรนด์เยอะมากนะคะสวยเลยแนะนำค่ะลูกค้าอุ้ยสวยอ่ะอุ้ยสวยอ่ะ
สีแดงอ่ะอันนี้อะไรคะน้ำเนี่ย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 แบรนด์อะไรเอ่ยสีสีแดงว่าสวยมากลูกค้าจ๋าไม่มั่นใจว่าเป็นแบรนด์ของอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบ
อะไรเอ่ย ขออนุญาตใส่ตัวนี้จนจบรายได้ไหมคะลูกค้าจ๋า
ได้ค่ะ
อ่ะอันนี้เป็นโอ้ เป็น Adidas นะคะลูกค้าจ๋า
อีสวยอ่ะ
อ่ะ แขนเป็นแบบนี้นะคะอุ้ยสวยอะพี่แอล
พี่ว่าหญิงก็ใส่ได้ชายก็ใส่ด้วยกันได้นะไม่จำเป็น
อุ้ยสวยเลยลูกค้าจ๋าข้างหลังไม่รู้ไม่แน่ใจมีสกรีนไหมข้างหลังนะคะไม่เห็นมีอยู่นะคะอ่ะสวยเลยค่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้นะคะ
ไม่จำเป็น ค่ะ ใช่ค่ะ
อุ้ยพี่แอลตัวนี้สวย
อ่ะ
เอซิกค่ะลูกค้าจ๋าเอซิกเราก็มาป๊า
อะไรนะคะ น้ำถ้าน้ำหยิบขึ้นมาน้ำสังเกตที่มีขนเป็นฟุ้งฟิงนะ
ดแบน อ่ะ
น้ำไม่ต้องเป็นแบรนด์ดูแบรนด์อื่นเลยนะส่วนมากเป็นของ Uniqlo ค่ะน้ำ
อันนี้อันนี้อะไรนะอันนี้ตัวอะไรนะฮะ
แค่
โอ้ย จะ
น้ำค่ะนายค่ะ
จะเป็นแค่มองใดเว้ย
นายน้ำเปลี่ยนตัวได้ไหม
อันนี้ Uniqlo รู้สึกเราจะฮือฮากันอยู่สองคน
เปลี่ยนตัวได้ไหมเปลี่ยนตัวได้ไหม
ได้ไหมคะ
ลองเป็นไนกี้ไหมคะไนกี้ค่ะลูกค้าจ๋าป๊าดแบรนด์เยอะมากลูกค้าจ๋าแบรนด์หลายแห้งว่าอยากไปเลยค่ะ
อุ๊ย อุ๊ยอันนี้ Adidas ค่ะลูกค้าจ๋า Adidas โอ้ย
น้ำรีวาย
อุ๊ยรีวายก็มา
ป๊า ดลูกค้าจ๋ารีวา
อ่ะจริงๆขออนุญาตไลฟ์จนจบกระสอบได้ไหม
ย ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสวยมากรีวายลูกค้าจ๋ามายังไงไปยังไงอยู่ยังไงกินยังไงอ้ายรีวาย
โอ้ ย Uniqlo
สิบค่ะลูกค้าจ๋าสิบตีตารีวายน้ำค่ะรีวายนะคะ
Uniqlo อ่ะสวยไอ Uniqlo หนูก็มา
อ่า แต่กล่องบอกว่าก็สีบวาย
คือตากล้องไม่รู้จะจับใครก่อนนะคะตอนนี้นะตื่นเต้นมากสวยมากอุ้ยสวยมากลูกค้าดูตัวนี้
ใช่ค่ะ สวยอ่ะ น้ำไล่แบรนด์นิดนึงค่ะน้ำค่ะ
ขออนุญาตใส่ตัวนี้โชว์
อ่า Uniqlo ค่ะ
อ่ะไนกี้ค่ะ Adidas ค่ะ
จี ยู ค่ะ อ่า
Under ค่ะ
Under ค่ะเอ็กวินค่ะ
อ่ะ อ่ะรีวายค่ะอาเวนค่ะ
แวนค่ะ อ่า แล้วก็อะไรอีกคะ
อุ้ยเยอะเอช
ไนกี้อาดิดาสลูกค้าจ๋า
แอนด์ เอ็มหนูก็มา ซาร่าหนูก็มา
อุ้ยลูกค้าจ๋าที่ไล่แบรนด์มาตอนนี้นะโอ้โหเยอะมากลูกค้าจ๋าเยอะมากอันนี้มีป้ายมาด้วยนะคะอันนี้มีป้ายห้อยมาด้วย
อ่ะ ลูกค้าจ๋าที่ใส่ไม่ใช่เลยนะอยากโชว์ข้างหลังอยากโชว์ข้างหลังนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะดูตัวนี้ค่ะป้า เดี๋ยวค่ะ
สวยอ่ะ
ลายเต็มหลังกันเลยทีเดียว
ลายอะไรคะ
สวย ลายเสื้อ ลายเสื้อนะคะลูกค้าจ๋าแต่ถ้าหนูถอดเสื้อจะเห็นลายอื่นนะ
จ้ะน่ากลัว
อ่าลูกค้าจ๋าเป็นแบบนี้นะคะ สวยเลยนะคะ แนะนำแนะนำค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
น้ำค่ะ มาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้ว
อะไรคะ
มาอีกแล้วป้ายมาอีกแล้ว ลูกค้าจ๋าฟุ้งฟิ้งมาเลยอาเน้นเป็นของผู้ชาย แต่ว่ากระสอบนี้อาจจะมีของผู้หญิงทำมาบ้าง
ใช่ค่ะ
นะคะลูกค้าคะเน้นเป็นมีหมวกทุกตัวนะ ผ่าบ้างไม่ผ่าบ้าง
วี
แต่กระสอบนี้แบรนด์เยอะมากบอกได้เลยจ้ะลูกค้าจ๋า
วี อ่ะแก๊ปค่ะ ลูกค้าจ๋าไม่อยากไปเลยสวยมาก
แบรนด์เยอะมากนะคะ สวยจริงๆตากล้องบอกว่าพอแต่ว่าเราไม่พอ
แต่กล้องเริ่มเมื่อยแล้ว
อ่ะ Uniqlo ลูกค้าจ๋า Uniqlo สีแดงบ้าสอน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 ลูกค้าจ๋า
สวยเลย
ซี เอฟ ด่วนๆนะ ดูไลฟ์สดนะตอนนี้ ซี เอฟ ด่วนๆขายทั้งปีนะลูกค้าจ๋าไม่จำเป็นต้องรอหนาวนะ เพราะว่าเนื้อผ้าเขาแบบว่า ไม่ได้แบบว่าหนาจนแบบต้องรอหนาวอย่างเดียวนะคะไนกี้ค่ะ
ใช่ค่ะปกติวัยลงวัยรุ่นเขาก็ใส่กันทั่วไปนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะ
ใช่ค่ะ เราใส่คลุมมาทุกวันนะคะนะ
สวยเลย ใช่ค่ะกันแดดเนาะช่วงเช้านะคะลูกค้าจ๋าช่วงเย็นก็ใส่ขับรถนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขายได้ตลอดค่ะหมวดนี้นะคะ
ป๊าดแบรนด์ Uniqlo จ้า แบรนด์หลายหลายลูกค้า
อ่าก็สวยแท้
แบรนด์หลายแห้งน้ำสะบัดได้ไหมอ่ะน้ำ
ไม่อยากสะบัดเลยพี่แอลสวย
น้ำใช้ความอ้วนให้เป็นประโยชน์ได้ปะ
ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้
น้ำใช้ความอ้วนให้เป็นประโยชน์ได้ไหมคะน้ำค่ะ
ขออนุญาตจบไลฟ์ค่ะเพียงเท่านี้อุ้ยสวยมากพี่แอลค่ะ
อ่ะสีดำแบบนี้เรามีมา ชมพูชมพูแบบนี้เรามีมานะคะ
คุ้มมากอ่ะมีทั้งเป็นขาแล้วก็เป็นสวมหัวนะคะลูก่ค้าจ๋าในหนึ่งกระสอบนะคะได้หลากหลายเลยนะ
ใช ค่ะ แต่ป้ายห้อยเยอะนะลูกค้าจ๋าป้ายห้อยมาถือว่าถือว่าเยอะนะคะ
ใช่ค่ะแกบหนูใหม่แล้วค่ะ
แต่ว่าแก๊ปก็เยอะนะ พี่ว่าแก๊ป
หลายตัวเลย
เยอะนะคะอ่ะด้านล่างค่ะตากล้องจ๋าจะไปแล้วนะ
อ่ะ
อ่า
อันนี้จะไปของแท้นะคะ
ใช่ค่ะจะไปของแท้แล้วไนกี้ค่ะลูกค้าจ๋า
จะไปของแท้แล้ว โอ้ยก็จะไปอยู่แล้วก็ลูกค้าจ๋าดูน่ารักมาก
ไนกี้นะคะ แบรนด์จนถึงสุดท้ายเลยค่ะนะอุ้ยด้านล่างนะคะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
น้ำโปโล
ไอ้อย่างจ๊ะ
โปโลราฟรอเลนค่ะ
อ่ะ
อ่ะโปโลก็มาลูกค้าจ๋าโปโลลาบล่อเลนนะคะ
เอาเดี๋ยวรีบอกหนูก็มา
อ๋อ มา
ยังยังยังไม่จบ
รีบอกพี่อ๋อพี่ยังไม่เจอ Reebok พี่เจอ Under พี่เจอ Under
เริ่มแล้วนะคะเริ่มแล้วนะคะ
ด้านล่างด้านล่าง ด้านล่างนะคะ ลูกค้าจ๋า
เออ
อ่ะ Uniqlo ปาด
อ่ะ Uniqlo ค่ะ
Uniqlo อ่ะ Uniqlo ชมพูกับแดงประชันกันนะคะ อันนี้เราประมาณการนะลูกค้าจ๋าส่วนที่เหลือเนาะเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปรุ้นกันอีกรอบ ความสวยของเรายังไม่หมดลูกค้าจ๋าอันนี้ประมาณการนะคะ
วินเทจค่ะ American Eagle ค่ะเขียนว่างานวินเทจนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะขออนุญาตจบไลฟ์ แล้วก็ขออนุญาตถอดคืนนะคะลูกค้าจ๋า
อุ้ยน้ำพี่จะไปแล้วพี่ยังเจอ Uniqlo นะลูกค้าจ๋า
อ่ะ
อ่ะประมาณการอุ้ยแบรนด์หลายแห้งวินวินวิน
ถอดถอดถอด
วินวินแบรนด์ลูกค้าจ๋าวินแบรนด์นะคะอ่ะขอตบท้ายด้วยแหวนตัวนี้นะคะ อ่ะโอเคนะคะ ลูกค้าขายทวนรายการนะคะ หมวดนี้เป็นเสื้อสเวตเตอร์มี hood ผู้ชายนะคะ แต่กระสอบนี้อาจจะมีผู้หญิงค้ามาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นงานญี่ปุ่น ล็อต ดี เอ นะคะ เป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา หนึ่งหมื่น บาทค่ะลูกค้าค่ะน้ำหนักร้อยกิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าค่ะอ่า หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ชิ้นนะคะ ตกต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆนะคะ ห้าสิบห้า บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทร หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะ บริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ